ทุกคนเกิดมาถูกหมดผิดหมดไม่มี ถูกบ้างผิดบ้างจึงธรรมดา ถูกก็ทำผิดก็แก้แค่นั้นเอง อย่าไปยึดติด เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันพุธที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เอาเรื่องถูกผิด <laughs> อันเป็นธรรมดาของชีวิตทุกคนบนโลก มาพูดกันไว้ให้เข้าใจชัดเจน แจ่มแจ้ง แทงตลอดทะลุปรุโปร่ง จะได้ไม่ไปยึดติด <laughs> เอาเรื่องถูกผิด มาตอกย้ำ <laughs> ซ้ำเติมตัวเองให้เป็นทุกข์ร่ำไป หรือไม่เอาความผิดของใคร <laughs> บนโลกนี้ มาเหยียดหยาม <laughs> ซ้ำเติมเขา กระทั่งไม่เอาความถูกของใคร มาหลงไหลงมงาย เพราะเห็นว่าทุกคนเกิดมาถูกหมดผิดหมดไม่มี จะต้องถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดาด้วยกันทุกคน อย่างไม่มียกเว้น แม้กระทั่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ ครั้งที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านก็ลองผิดลองถูก หรือหลงผิดหลงถูกมาก่อนทั้งนั้น มันเป็นธรรมดา แม้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว ในสายตาคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใส เขาก็ยังมองเห็นว่าพระองค์ยังทำผิดบ้างถูกบ้างอยู่อย่างนั้น บางคนก็เอาแต่เพ่งโทษจับผิดพระองค์ มากล่าวหาใส่ร้ายพระองค์อยู่ก็มีเนี่ยมันเป็นธรรมดา เพียงแต่ว่าสำหรับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นั้น ท่านหลุดพ้นจากโลกมายา สิ่งตบตา ของมนุษย์เราไปแล้ว ก็คือ ท่านอยู่เหนือถูกเหนือผิดโดยประการทั้งปวง คือหลุดพ้น หรือ พ้นออกไปเหนือขึ้นไป จากทั้งถูกทั้งผิดโดยประการทั้งปวงแล้ว ซึ่งก็ เป็นอีกชั้นหนึ่ง <laughs> ซึ่งถ้าจะพูดถึง พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้า นั้น จะต้องพูดในภาษาธรรมชั้นปรมัตถสัจธรรมตามธรรมชาติแท้ๆ เอาภาษาคนไปพูดไม่ได้ <laughs> คือไม่อาจที่จะอธิบายได้ด้วยภาษาคน แต่ส่วนปุถุชนคนอย่างเราเราท่านท่านนะที่มันเป็นธรรมดา มันไม่มีใครในโลกนี้ ที่ถูกหมดผิดหมด <laughs> ต่อให้ เป็นคนที่ชอบทำผิด จน มีภาพพจน์กลายเป็นคน ชั่วคนเลวไปแล้ว ในความเป็นคนชั่วคนเลวที่ชอบทำอะไร ผิดอยู่เสมอนั้น ถ้าดูดีๆเขาก็จะต้องมี สิ่งที่ถูกอยู่บ้าง และสิ่งที่ถูกนั้นมันก็เป็นความดี ในชีวิตของเขาอยู่บ้าง นี่มันเป็นธรรมดา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะ มองคนด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้อย่างแท้จริง กับตัวเอง เราก็จะได้ สำรวจตรวจสอบ คอยปรับปรุงแก้ไข ฝึกฝนตนเองอยู่ตลอดเวลา ไม่หลงตัวลืมตน เป็นคนที่รู้ชีวิตอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งครับ